ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงอย่าคาดหวังที่จะได้รับความปลอดภัยจากโลกนี้ ที่ต้องทำในแต่ละวันอยู่ในใจ เพื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ควบคุมเหนือสถานการณ์ทุกสิ่ง เจ้าจะสบายใจและมีความสุขก็ต่อเมื่อเจ้าสามารถทำทุกสิ่งที่อยู่ในรายการนั้นได้สำเร็จแต่เมื่ออย่างหนึ่งเสร็จก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ทำตามมาเสมอ ยิ่งเจ้าพยายามมากเท่าใด เจ้าก็ยิ่งหงุดหงิดมากยิ่งขึ้น แต่มีที่หนึ่งที่เจ้าสามารถเข้ามาหาเพื่อจะรู้สึกปลอดภัย แทนที่จะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับรายการสิ่งที่ต้องทำ จงหันมาหาเรา ผู้ไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเลย การทำเช่นนี้จะช่วยให้เจ้ามีสันติสุขของเราอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้น เราจะช่วยให้เจ้ารู้ว่าสิ่งใดสำคัญ และสิ่งใดไม่สำคัญ สิ่งใดที่ต้องทำให้สำเร็จในตอนนี้ และสิ่งใดบ้างที่รอได้ จงเอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น การสถิตอยู่ด้วยของเรา ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ 26 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ใจแน่วแน่นั้น พระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์ ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าได้รับเรี่ยวแรง กำลัง